ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ครัวบ้านทุ่งโปรงทองนู่นนะครับทุ่งโปรงทองนู่นลานจอดรถอยู่นู่นนะครับทุ่งโปรงทองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับและร้านนี้เขาก็มีอาหารทะเลอาหารป่าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกินทุกอย่างเลยไป ฮะได้มา50 โล โอ้โห ปลากระบอกนี่จริงๆแล้วเขาต้มส้มอร่อยนะ
ถ้าไปทางใต้แพงนะ ทางใต้กิโลเป็นร้อย
แล้วที่บ้านเราอ่ะ
โล50 บาท
เฮ้ย
จริงๆ
50 บาทนี่ไง
50 บาท เนี่ยผมปลดมาจากอวนเนี่ย
ปลาที่ใส่กิ๊กเลยนะครับก็เพิ่งออกมาจากอวนเมื่อกี้นี้ เพิ่งขึ้นฝั่งเนี่ยปลาเนี่ยเพิ่งขึ้นฝั่ง ปลากระบอก ต้มส้มอร่อยเลยแหละต้มส้มปลากระบอก
ต้มต้มใส่ละกำ
ใช่
ต้มก็ละกำอร่อย
อันนี้เขากินยังไงกิน
ชิมเลยค่ะเนี่ยกินได้เลย
ไม่ใช่แล้วปกติเอาไปทำอะไรกินยังไงเนี่ย
ก็ไปกินกับข้าวไปกำกับแก้มบางคนเขาก็ไปยำต่อยำใส่มะม่วงยำอะไรอันนี้เราทำเรียบร้อยแล้วเป็นกุ้งทะเลกุ้งทะเลกุ้งธรรมชาติตัวจะเล็ก เป็นอินทรีย์อย่างนี้ นี่ มันจะเป็นต้มยำต้มอะไรแต่ถ้าไปผ้าไปอะไรมันจะไม่สดเนื้อไม่หวานเราจะแนะนำอย่างนี้เลยคือ
ถ้าเป็นผ้านี่ต้องเป็นปลากระบอกดีกว่าสดๆดีกว่า
ใช่เป็นปลาอย่างนี้ดีฝ่าดีที่สุดแต่ฉลามที่ทำเนื้อมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าหั่นเดี๋ยวเราจะทำเป็นชุดๆๆๆเสร็จ
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวพันประชา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปผัดชามันต้องอย่างนี้อาหารคือเราจะแนะนำบอกเลยว่าอาหารต้องเป็นอย่างนี้เราจะไม่บอกอุ้ยอาหารสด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 ตลอดไม่ใช่
เราจะบอกแนะนำเลยนะครับว่าสดก็คือสด
ใช่สดก็คือสด
ไม่สดไม่ก็คือไม่สด
ไม่สดก็คือไม่สด
ไม่สดก็คือฟีดเอาไปทำผัดๆเอา
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าผ้าเนี่ยมันต้องแบบสดๆ
นี่สดสดมันต้องอย่างนั้นเลย
เพราะว่ามันต้องแบบผ้านี่คือไม่สุกใช่ไหมครับ
ถ้าบีบมะนาวก็สุกแล้วก็
อ๋อมีมะนาวก็สุกแล้ว
ใช่บีบมะนาวก็สุก
<laughs> มีมะนาวก็สุกแล้ว อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ร้านผัดชาค่ะ
ไอ้หลามผัดชาโอ้โหนี่แบบ <coughs> อย่างนี้อร่อยแน่นอน โอ้โห
หลามผัดชา
พริกนี่เพียบเลยนะ
ใช่ เนื้อของเขาจะขาวมากพอผัดชาเสร็จแล้วก็
แล้วเขาคาวไหมครับ
ไม่คาวค่ะไม่มีกลิ่นคาว
เวลา
นี่อันนี้ไม่ใส่อะไรนะใส่แต่แค่เครื่องเทศเครื่องปรุงก็มีพริกแล้วก็ตำ
พริกกระเทียม
กับกระเทียม
เคยกินต้มยำปลาฉลามไหม
อย่างเดียว จุดลำปลาฉลาม
ไม่เคยครับไม่เคย
ถามพี่คนนี้ดูก่อนแล้วผมต้มยำหัวก็ตักไปกิน
ล่ะ
เราใส่ไปเลยดับกลิ่นคาว พริกไทยพอเสร็จเราจะปิดฝาหน่อย อบ
อบไว้
อบไว้ขึ้นมา
เขาว่าจะสุกยากอยู่นะปลาฉลามเนี่ย
เขาขายอยู่นอก
ใช่แต่ว่าเขา
แล้วเนื้อเขาแน่น
ใช่เนื้อเขาแน่นแล้วก็ถ้ากินปลาฉลามจะไม่กินอินทรีเลยเพราะว่าเนื้อจะผิดกันอร่อย
ฮะ
เนื้อใส่กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนี่เอามาไง
ค่ะเขาบอกเขากินฉลามแล้วเขาไม่อยากกินอินทรีเลย
แต่ไอ้ปลาฉลามนี่มันถูกกว่าไปซีนะ
ถูกกว่าเนื้ออร่อยกว่า
ปลาฉลามถูกกว่าแต่เนื้ออร่อยกว่า
ปรุงสดก็เรียกปรุงสด
ปรุงสดเลยเราจะเอาเครื่องปรุงอันนี้นุดนี่หน่อย เราจะผัดแห้งๆเลย
ในหม้อนี้จะเป็น
ต้มยำค่ะ
ต้มยำทะเลรวม
ใช่ต้มยำทะเลรวมเดือดแล้วยังไม่ได้ใส่ปลา เดี๋ยว
ปลานี่เป็นปลาอะไรครับ
ของเราก็จะเป็นปลาอินทรีเป็นกุ้ง แล้วก็เป็นหอยแมลงภู่นะคะหอยแมลงภู่ที่เขาแกะเนื้อออกแล้วก็คือเป็นทะเลหมดเลย เดี๋ยวคอยสักครู่นึง
ปลากระบอกครับผมจะหั่นผ้า
เอาแล้วมันมีก้างหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเว้ยก้างเดี๋ยวโดนก้างมันจะนิ่มเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะตัดสุดยอดเลย
ฮะ
จะเคี้ยวแล้วจะมัน
เอากินก้างเลยเหรอ
เอา เนี่ยวิถีชีวิตชาวเลแบบนี้เลย
เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยผ้าปลากระบอกกินทั้งก้าง
กินทั้งก้างกินทั้งก้าง
ไม่ต้องเอาก้างหรอก
เหรอ
นิ่มเลยครับ
นิ่มเลย
นิ่มเลย
หั่นมาเป็นแว่นๆนึกว่าหั่นปลาไหลอะดูดิ
นี่ยังดีนะปลาไหลน้ำเค็มไม่มีอย่างอ่ะ
นี่ อ๋อเดี๋ยวปลากระบอกไปผ้า
อืม
ทำอะไรอ่ะ
เก็บใบมะกรูด
ฮะ
เนี่ยเราเก็บใบมะกรูดหน้าบ้านเราไง
โอ้นี่นะครับปลูกไว้กับสดๆเลยใบมะกรูดยังสดนะคิดดู
ใช่ เนี่ยใบมะกรูดเราเก็บหน้าบ้านนะ
โอ้นี่นะครับ
เก็บใบมะกรูดสดๆเลยสองใบ
สดๆเลยสดๆเลย
เนี่ยสองใบ
หอมแน่นอน อันนี้จะไปใส่น้ำมะนาวใส่นั่น
น้ำส้มครับ
ใส่น้ำส้มน้ำส้มอย่างน้ำส้ม
อันนี้ก็ขยำน้ำส้มแล้วนะครับ เพื่อเป็นการดับคาว อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวบีบให้น้ำแห้งเลยไม่ต้องล้าง
อ๋อบีบน้ำแห้งเลยเหรอ
เดี๋ยวหมักแล้วแป๊บเดี๋ยวเนื้อจะสุก
มันจะกินนมเหรอ
เดี๋ยวมันจะขาว
เอาให้มันกินได้ถ้ามันอยากกิน
อันนี้คือขยำน้ำส้มสายชูก่อน
น้ำส้มสายชูก่อนครับ
ดับคาว
ขาว
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขยำน้ำมะนาวอีกทีหนึ่ง
ไม่ขยำถ้าขยำแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปเคล้ากับตะไคร้หัวข่า
อ๋อน้ำมะนาวก็คือว่าปรุงรส
ปรุงรสเดี๋ยวตำน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ โอเค
ได้แล้วค่ะ เป็นรสชาติบ้านๆอาหารบ้านๆ
อันนี้ก็เคล้าน้ำส้มสายชู
จะบีบออกเลยครับ
แล้วก็บีบน้ำออก แห้งๆเลยนะครับ นี่
เดี๋ยวเราก็หั่นหัวตะไคร้ผักชีใส่แล้วเดี๋ยวก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดโอเค เดี๋ยวผมปรุงให้ครับแป๊บนึง
มีน้ำจิ้มนี่มีถั่วไหม
ไม่มีครับเราน้ำจิ้มซีฟู้ดทะเลเราตรงเลย
ไม่มี อ๋อ
เอาเนี่ย
คืออันนี้ยังไม่ได้ปรุงรสอะไร
ยังเดี๋ยวอยู่ที่น้ำพริกเกลือ
ทำได้พี่
อยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ก็คือ
ขยำกับน้ำส้มอย่างเดียว
ขยำน้ำส้มแล้วก็ใส่เครื่องใส่ตะไคร้
ครับ
ผักชี
แล้วก็หอมแดงหน่อยครับ
นี่นะครับหอมแดงผักชีฝรั่งแต่อันนี้คือกินอย่างนี้ก็คือยังไม่มีรสชาติ
ทำแบบบ้านๆเลย เดี๋ยวต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกอย่างนึงครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอีก
โอเค
เครื่องแกงนี่เข้มข้นมากเลยนะครับเนี่ยดูแล้วก็
นี่
ข้นคลักเลย
ใช่
เนี่ยน่าจะเผ็ดเนี่ย
เพ ราะเราจะให้กินผัดเผ็ด อย่างนี้ผัดเผ็ดค่ะผัดเผ็ดฟาง
เนี่ยผัดเผ็ดผัดเผ็ด นี่ใส่ใบอะไรใบกะเพราใช่ไหม
ใบกะเพราค่ะเราใส่ใบกะเพรา อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะรอ
นึกว่าจะเป็นใบยี่หร่าแล้วงานเข้าเลยร้อนแรงใหญ่เลย
ร้อนแรงกว่านี้ใช่ไหม
ต่อไปน้ำมัน ระวังนะ เดือดแล้วแต่เราตักก่อน แต่ถ้าที่อื่นเขาทำเนาะเขาจะต้องทำไมอ่ะใส่เอาผักโรยอะไร
ช่วงรออาหารป่าก็มาออเดิร์ฟด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานี่ชามละ20 บาทนะครับได้ลูกชิ้น2ลูกนี่ มาจัดเลย เมื่อกี้ผมก็กินไปนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับชามนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู รับผิดชอบโดยนินจานะครับ กากหมูกินเพลินๆ ผัดฉาปลาฉลามนะครับเห็นสีแล้วก็ เสียวไส้เลย กินฉลามเนื้อก่อน ป้าบอกว่ามากินปลาฉลามแล้วก็จะ ไม่กินปลาอินทรี เนื้อแน่นครับเนื้อแน่น เจอกระดูก ถ้าปลานะครับเป็นปลากระบอก เราก็ไปดูวิธีทำกันมาแล้วนะครับนี่ ปลาดิบๆเลยเสร็จแล้ว น้ำจิ้มพริกเกลือนั่นแหละพริกเกลือบ้านๆเรานั่นแหละครับมา ปลานี่เพิ่งขึ้นจากอวน หั่นเป็นแว่นๆ กินทั้งกระดูกกินทั้งก้าง จัดไป ไม่น่าเชื่อ ก็จะกินก้างได้ แนะนำเลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือพริกเกลือเนี่ยที่จ้ามาก เดี๋ยวนี้ใส่พริกมาหน่อยนึง แบบนี้ โอ้โหซีดเลยซีดเลย มาครับมาต่อ ผัดเผ็ดกวางหรือจะกวางผัดเผ็ดกวางเหลียวหลัง โอ้ย จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเห็นเครื่องแล้วก็ แน่นตึบเลย มาครับนี่ครับต้มยำมาอีก ตอนนี้เขามีแต่แบบ บิ๊กบึ้มนะดูเลยว้าวโอ้โห ดูต้มยำเลย โอ้โห โอ้โหดูเครื่อง
มาก
โอ้โห เยอะมากเลยกบกระเทียมไฟแดงนะครับ นี่ กระเทียมเจียวก็เจียวกันสดๆใหม่ๆ อย่างเมื่อกี้นี่แหละว่าง่ายๆถ่ายไม่ทัน นี่นะกระเทียมเจียว ไฟแดงเลยนะครับเนี่ยลุกท่วมเลยเมื่อกี้เนี่ย ครับป้าฝากร้านหน่อยครับผม
ค่ะ เป็นร้านของครัวบ้านโปรงทองนะคะ เรามีอาหารทะเลอาหารป่าแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรดั้งเดิมของเรา รับรองรสชาติใครมาเราก็ต้องชิมค่ะ เราบอกว่าจะอร่อยไม่เชื่อ แต่ต้องลองมาลิ้มชิมลิ้มลองด้วยตนเองนะคะ ร้านเรานะคะอยู่พิกัดโซนของ มาในทุ่งโปรงทองนะคะ พิมพ์ Google Map มาเลยค่ะ Google Map แล้วก็จะถึงครัวบ้านโปรงทองค่ะ ส่วนอาหารที่แนะนำนะคะที่ขึ้นชื่อที่สุดมาแล้วต้องสั่งคือฉลามค่ะ ฉลามผัดฉ่าฉลามผัดเผ็ดปลากระเบน แล้วมีเก้งฟางกบหมูป่า ที่ขึ้นชื่อคือกบทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ
แล้วผ้าปลากระบอก
ผ้าปลากระบอกวันนี้นะคะ เราได้ปลากระบอกสดๆนะคะ มาจากชาวบ้านที่ได้มาแล้วก็มาผ้ากันสดๆเลยค่ะปลากระบอกรับรองว่ากินแล้วอ่ะมันจะมีรสชาติหวานลิ้นนุ่มอร่อยเพราะว่าเป็นปลาที่สด
ทุกเจ๊นี่ขายอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ สูตรดั้งเดิมอยุธยานะคะ มาชิมได้ค่ะชามละ20 บาท มีหมูตุ๋นลูกชิ้นเนื้อค่ะ คนอยุธยามาทำเองค่ะ
ร้านของเรานะคะเปิด7โมงเช้าค่ะแล้วก็ปิด1ทุ่มค่ะปิด1ทุ่มแต่ถ้ามีแขกมีนักท่องเที่ยวสนใจเราก็ยังเปิดให้ตลอดมาชิมลิ้มลองถ้าใครแวะมาจะผ่านมาอำเภอแกลงนะคะตำบลปากน้ำประแสหรือมาเที่ยวทุ่งโปรงทองเชิญมาค่ะชิมลิ้มลองกดโกก็แบบมาเลยค่ะ ทุ่งโปรงทองครัวบ้านโปรงทองค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะค่ะ พร้อมก๋วยเตี๋ยวกับอาหารทะเลอาหารบ้านๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ